สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเอ่อแนวคิดการจัดการงานที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ คือหลักการกินกบตัวนั้นซะ หรือ Eat That Frog ของคุณ briantracy
อ๋อ ค่ะ เคยได้ยินค่ะ
ครับ เราดูมาจากหลายแหล่งเลยทั้ง YouTube บทความแล้วก็มีคุยกันในเว็บบอร์ดด้วย เป้าหมายก็คืออยากจะเข้าใจแก่นของมันจริง ๆ แล้วก็เอ่อวิธีเอาไปปรับใช้ให้ได้ผลนะครับ
ใช่ค่ะ มีคำเปรียบเปรยที่เอ่อน่าจะมาจากมาร์คเทวนที่เขาพูดไว้น่าสนใจมากเลยนะคะ เขาบอกประมาณว่า ถ้าสิ่งแรกที่เราต้องทำทุกเช้าเนี่ย คือการกินกบเป็นๆสักตัวหนึ่ง พอกินเสร็จปุ๊บ วันนั้นทั้งวันก็จะไม่มีอะไรแย่ไปกว่านั้นแล้วค่ะ
โห ฟังดูสุดยอดเลยนะครับ เป็นการเริ่มมันที่แบบว่าทรงพลังมาก
ใช่ค่ะ มันเหมือนเคลียร์สิ่งที่ยากที่สุดไปก่อนเลย
งั้นกบในที่นี้ก็คืองานที่มันใหญ่สุด ยากสุดหรือแบบที่เราไม่อยากทำเลื่อนไปเรื่อยๆ ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ คืองานที่เรามักจะผัดวันประกันพรุ่ง เพราะมันดูน่ากลัว ดูยาก หรือน่าอึดอัดใจ
แล้วหลักการก็คือพุ่งชนเจ้ากบตัวนี้ก่อนเลย เป็นอย่างแรกของวัน
ใช่ค่ะ ทำเป็นอย่างแรกตอนเช้า หรือตอนที่เราเริ่มทำงานนั่นแหละค่ะ คือประโยชน์สำคัญมันอยู่ตรงเอ่อผลทางจิตวิทยาค่ะ
ผลทางจิตวิทยา
ค่ะ พอเราเคลียร์งานที่มันหนักอกหนักใจที่สุดออกไปได้ตั้งแต่เช้าเนี่ย มันเหมือนเราได้เอ่อชัยชนะเล็กๆ ตั้งแต่เริ่มวันเลยนะ ความรู้สึกโล่งใจตรงนี้ละค่ะ ที่มันจะสร้างโมเมนตัมสร้างแรงส่งให้เรามีกำลังใจไปทำงานอื่นต่อได้ดีขึ้นเยอะเลย
อ๋อ เข้าใจเลยครับ ลดความกังวลที่มันคอยกวนใจเราไปทั้งวันด้วย
ใช่ค่ะ ความเครียดสะสมก็จะน้อยลงทำให้รู้สึกว่าวันนั้นเรา productive จริง ๆ ใช้เวลาได้คุ้มค่า
แล้วเพื่อให้มันใช้ได้ผลจริง ๆ เนี่ย มีหลักการสำคัญอะไรที่เราต้องยึดไว้บ้างครับ
มีหลักการสำคัญอยู่ สอง ข้อที่มักจะพูดถึงกันบ่อยๆ นะคะ ข้อแรกเลยคือ ถ้าเรามีกบ สอง ตัว หรือก็คืองานใหญ่ ๆ สอง งาน ให้เลือกกินตัวที่น่าเกลียดที่สุดก่อนเสมอ
น่าเกลียดที่สุด หมายถึง ยากสุด ใหญ่สุดสำคัญสุด อย่างนั้นเหรอครับ
ใช่ค่ะ ตัวที่ยากที่สุดหรือใหญ่ที่สุดหรือน่าอึดอัดใจที่สุดนั่นแหละค่ะ เป็นการบังคับตัวเองให้เผชิญหน้ากับสิ่งที่ท้าทายที่สุดก่อน
เลือกตัวยากสุดก่อน อืม แล้วกฎข้อที่สองนะครับ
ข้อ สอง ก็คือ พอมองเห็นกบตัวนั้นแล้วเนี่ย ต้องลงมือกินทันที อย่ามัวแต่นั่งจ้องหรือแบบว่าลังเลรีรอค่ะ
อ๋อ คือห้ามคิดเยอะ ลงมือเลย
ใช่ค่ะ เพราะการผัดวันประกันพรุ่งโดยเฉพาะกับงานสำคัญสำคัญเนี่ย มันจะสร้างภาระในใจเราไปเรื่อยๆ ทั้งวันเลยนะทำให้เราไม่มีสมาธิกับงานอื่น
การเลือกกบที่ถูกต้องนี่ดูเป็นหัวใจสำคัญเลยนะครับ เห็นในข้อมูลพูดถึงเรื่องการจัดลำดับความสำคัญด้วย เช่น ใช้หลัก แปดสิบ ยี่สิบ หรือเทคนิค เอ บี ซี ดี อี เข้ามาช่วย
ใช่เลยค่ะ อันนี้สำคัญมาก การใช้หลัก แปดสิบ ยี่สิบ ก็คือ ลงมองหาว่างานแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ชิ้นไหนนะ ที่มันจะสร้างผลลัพธ์ให้เราได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์เพื่อให้เรามั่นใจว่ากบที่เราเลือกกินเนี่ย มันส่งผลกระทบจริง ๆ เป็นงานที่สำคัญจริง
แล้ว A B C D E ล่ะครับ
และความเร่งด่วนค่ะ A คือสำคัญที่สุด ต้องทำห้ามเลี่ยงเด็ดขาด B ก็สำคัญแต่รองลงมา C อาจจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ D คือมอบหมายให้คนอื่นได้ ส่วน E เนี่ยคืออาจจะตัดทิ้งไปได้เลย
อ๋อ ช่วยให้โฟกัสถูกจุดจริง ๆ ด้วยนะครับ
ค่ะ มันช่วยให้เรามั่นใจว่ากำลังใช้พลังงานไปกับสิ่งที่จำเป็นจริง ๆ
ทีนี้ในทางปฏิบัติล่ะครับ มีเทคนิคอะไรที่ช่วยให้เรากินกบได้ง่ายขึ้นบ้าง ผมเห็นพูดถึงเรื่องการวางแผนล่วงหน้า
การวางแผนงานสำหรับวันถัดไปตั้งแต่คืนก่อนหน้าเนี่ย เป็นเทคนิคที่เอ่อ work มากเลยค่ะ มันช่วยให้เราตื่นมาพร้อมกับความชัดเจน ว่าวันเนี้ยกบของเราคือตัวไหน แล้วก็เหมือนได้เตรียมตัวเตรียมใจไว้แล้วระดับหนึ่ง
แล้วก็เรื่องแบ่งงานใหญ่ให้ย่อยลง
ใช่ค่ะใช่ อันนั้นก็ช่วยได้มาก การแบ่งงานใหญ่ ๆ ที่ดูน่ากลัว ให้เป็นขั้นตอนย่อยๆ เล็ก ๆ ที่จัดการได้ง่ายขึ้น ก็เหมือนเราหั่นกบเป็นชิ้นเล็ก ๆ ก่อนกินนะคะ มันทำให้เริ่มลงมือทำได้ง่ายขึ้นเยอะเลย
อืม จริงด้วยครับ มีอีกประเด็นที่น่าสนใจคือ เรื่องการจัดการพลังงานส่วนตัว เหมือนว่าไม่ใช่แค่ทำอะไร แต่ทำเมื่อไหร่ก็สำคัญไม่แพ้กัน
ถูกต้องเลยค่ะ แนวคิดคือเราควรจะจัดสรรเวลากินกบ หรืองานที่ต้องใช้สมาธิใช้พลังสมองเยอะๆเนี่ย ในช่วงเวลาที่เรามีพลังงานมากที่สุด ซึ่งแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะคะ
บางคนอาจจะเช้าตรู่ บางคนสาย
ใช่ค่ะ บางคนอาจจะเป็นช่วงเช้า บางคนอาจจะมีพลังเยอะช่วงบ่ายๆ ก็ต้องสังเกตตัวเอง การทำงานให้สอดคล้องกับจังหวะพลังงานตามธรรมชาติของเรา จะช่วยให้งานยากๆ มันดูง่ายขึ้นได้ค่ะ
ๆ ผมเจออีกคำหนึ่งในข้อมูลครับ การผัดวันประกันพรุ่งอย่างสร้างสรรค์ ฟังดูย้อนแย้งนิดๆนะครับ มันคืออะไรเหรอครับ
อ๋อค่ะ มันคือการตัดสินใจอย่างมีสตินะคะ ว่าเราจะเลือกที่จะไม่ทำหรือเลื่อนงานบางอย่างที่ไม่สำคัญ หรือมีผลกระทบน้อยออกไปก่อน เพื่อที่เราจะได้สงวนเวลาและพลังงานไว้สำหรับกบตัวจริงของเราที่สำคัญกว่า
แต่ก็ต้องระวังไม่ใช่เลื่อนทุกอย่าง
ใช่ค่ะ แต่ในขณะเดียวกัน ถ้ามีงานอะไรง่าย ๆ เล็ก ๆ ที่แบบว่าใช้เวลาทำไม่เกิน สอง นาที อันนี้ก็มีคำแนะนำว่าให้ทำทันทีเลยตามกฎ สอง นาที
อ๋อ เคลียร์งานจุกจิกไปเลย จะได้ไม่รกสมอง
ประมาณนั้นเลยค่ะ
แต่ก็มีมุมมองจากในเอ่อกระทู้สนทนาออนไลน์นะครับ ที่บอกว่าเทคนิคนี้อาจจะไม่ใช่สูตรสำเร็จสำหรับทุกคน
ใช่ค่ะ อันนี้น่าสนใจเป็นข้อควรระวังที่ดีเลย มีการพูดคุยกันว่าสำหรับบางคน เช่น คนที่มีภาวะ เอ ดี เอช ดี การที่ต้องพุ่งเข้าใส่งานที่ยากที่สุดก่อนเลยเนี่ย มันอาจจะยิ่งทำให้รู้สึกท่วมท้นหรือเริ่มไม่ได้
แล้วเขาแนะนำยังไงครับ
บางทีสำหรับคนกลุ่มนี้ การเริ่มต้นด้วยงานง่าย ๆ เล็กๆ ก่อน เพื่อสร้างโมเมนตัม สร้างแรงส่ง หรือมึงกินของหวานก่อน อาจจะได้ผลดีกว่าก็ได้ค่ะ
โห เป็นมุมมองที่สำคัญมากเลยครับ มันย้ำว่าสุดท้ายแล้วเอ่อการรู้จักตัวเองสำคัญที่สุดเลยเนาะ
ใช่เลยค่ะ self awareness คือกุญแจสำคัญ ต้องลองผิดลองถูก หาสิ่งที่มันเหมาะกับสไตล์การทำงาน ข้อจำกัดหรือจังหวะชีวิตของเราจริง
ไม่มีวิธีไหนที่แบบว่าใช้ได้กับทุกคนร้อยเปอร์เซ็นต์
ๆ แน่นอนค่ะ การเข้าใจหลักการเป็นเรื่องหนึ่ง แต่การนำไปปรับใช้ให้เข้ากับบริบทตัวเอง คืออีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันเลยค่ะ
ครับ โดยสรุปแล้วการจู่โจมงานที่สำคัญและท้าทายที่สุดเป็นอันดับแรก หรือกินกบตัวนั้นซะ ก็เป็นแนวทางที่ทรงพลังมากนะครับ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพลดความเครียดได้จริง
ใช่ค่ะ สร้างความรู้สึกว่าเราควบคุมวันของเราได้ดีขึ้น
ครับผม
ทีนี้อาจจะมีคำถามทิ้งท้ายให้ลองไปคิดกันต่อยอดดูนะคะ ว่านอกเหนือจากการแค่เลือกกบตัวแรกที่ต้องกินแล้วเนี่ย การที่เราจะเข้าใจรูปแบบการผัดวันประกันพรุ่งของตัวเอง หรือเข้าใจจังหวะพลังงานที่เป็นเอกลักษณ์ของเราจริง ๆ มันจะช่วยให้เรานำหลักการกินกบนี้มาปรับใช้ให้มันเฉียบคม แล้วก็ได้ผลกับชีวิตเรามากที่สุดได้ยังไงบ้าง
น่าคิดต่อยอดมากครับ ต้องกลับไปสังเกตตัวเองแล้วลองปรับใช้ดู ขอบคุณมากครับวันนี้
ยินดีค่ะ